คนนี่ก็คือ แยม นะคะ ดิฉันก็มีความภูมิใจมากเพราะทำครั้งแรกที่ ที่ไม่ใส่น้ำตาลเลยค่ะทุกคนก็ ทดลองทำก่อนนะคะนี่สวยงามไหม เห็นปะวะเต๊ดอันนี้นะคะใส่เมล็ดเจียเพื่อให้ความ bubble ของเขาเนี่ย ได้ขยายตัวให้มันยึดยืดยึดยืดเวลาเราทาลงขนมปังเนาะ แล้วก็หลีกเลี่ยงน้ำตาลด้วยการใส่ลูกแอปริคอตสับนะคะเพื่อนๆควรจะสับละเอียดกว่าเบียร์ด้วยซ้ำไปนะคะแล้วก็ลูกเกดนะคะแล้วก็มะม่วงที่ห่ามแบบว่าห่ามมากแบบว่าทานไม่ได้แล้วดิฉันแช่ตู้เย็นแล้วก็ไม่ได้ทานเขาสักทีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่อยากจะทิ้งเขาหรือว่าไปทำปุ๋ยนะคะก็เลยเอามาทำแยมทานกับเบรดนะคะนี่วันหลังก็จะถ่ายดีๆวันนี้ก็ถือเป็นการถ่ายทดลองนะคะถ่ายลงใน YouTube นางฟ้าฉับฉวยไว้ไปตามกันนะคะติดตามด้วยนะคะ เอามากินดูนะคะ เอามาใส่กับขนมปังแบบพอดีมีที่บ้านอยู่ในตู้เย็นอยู่แล้ว ก็เลยลองดูดีกว่านะคะ นี่เพื่อนๆจะเห็น เห็นไหม ก็อยากบอกเพื่อนๆว่าถ้าเราจะ เอา เอาไว้ทานต่อได้เรื่อยๆนะคะก็ควรที่จะแยกระหว่างช้อนที่เราตักออกมาจากตัวเขานี่เบียร์ตักออกมาใส่ขนมปังแล้วก็เอามีดแบบนี้ปาดก็จะทำให้อายุเขาแบบอยู่ได้นานมากขึ้นอ๋อ อืม คือมันรู้สึกดีที่เรารู้ว่าแยมที่เราทำเนี่ย มันความหวานมาจากผลไม้แห้ง แล้วก็เรารู้ว่าข้างในเนี่ยเราทำด้วยตัวเราเองอ่ะมันมีอะไรบ้าง ดังนั้นชีวิตเราจะ healthy แบบ แบบที่เรา control ได้นะคะทุกคนอืม อร่อยดีจังว่างๆจะมาถ่ายดีๆให้นะคะ ไปติดตามได้นะคะในเบียร์นางฟ้าฉาบฉวยในอีก Facebook แล้วก็ ไอ จี หนึ่งเนาะ จะเน้นไปทางนั้น เพราะว่าเบียร์ปียพัฒน์กับบีบีเบียร์เบียร์ปียพัฒน์คือ Facebook นะคะแล้วก็บีบีเบียร์เนี่ยคือ ไอ จี เนี่ย ก็เน้นไปทางทางการทำงานเนาะ เป็นคนทำงานนะคะแต่เป็นคนทำอะไรเยอะก็เลยแบ่งอีกอันหนึ่งนะคะก็ no drama กับเบียร์นะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย